เอาอันเขากินยังเนี่ยเป็นอาหารเหรอ
กะเป็นหำเป็นเขาผักบุ้งผักสารพัดผักแล้วว่าเธอมีให้มัน
โอ้ผัก ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ พบกับช่อง บิ๊กเรียนซาวนะครับ channel นะครับอีกเทือนะครับอีกคลิปหนึ่ง นะครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องนะครับ ไปเบิ่ง สัตว์เลี้ยงนะครับ อีก อีกทางเลือกหนึ่งนะครับ อีกทางเลือกหนึ่ง อยู่บ้านใดนั่นกะ สิพาพี่น้องแวะเข้าไปเบิ่งนะครับ ถึงแล้วนะครับ บ้านสงแดงนะครับ หมู่ห้าตำบลศรีสว่างอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เอาพาพี่น้อง เข้าไปกันนะครับสิพ่อบอกกับบ่รู้คือกัน นะครับเพราะว่ามื้อนี้บ่ได้นัดหมายไว้นะครับ บ่ได้นัดหมายซึ่งก็ จะดันด้นไปจังน้อยนะครับ เอาเดี๋ยวพอกันอีกสักครู่ ครับมาฮอดแล้วพี่น้องบัดนี้ มาฮอดแล้ว ดันโดดมาฮอดมาฮอดมาถึงแล้วครับ ฮอดฟาร์มเพิ่นแล้ว วันนี้สิไป นะครับ ไปศึกษาหารือนะครับก็ไป สอบถามมันก่อนนะครับ จุดมุ่งหมายเพิ่นน่ะ เลี้ยง เพิ่นมานะ มีความประสงค์ว่าจังใดนะครับ นี่แหละครับเป็นฟาร์ม น้อยๆนะครับได้ยินข่าวว่าเพิ่งจะตั้งไหม นะครับ เพิ่งจะตั้งไหม เนาะผมมาแล้ว หอดมาถึงแล้วนะครับ เอาสวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับผม
อ่า คุณพ่อพ่อพ่อเฒ่าเนาะชื่อชื่อคนเอื้อนเฒ่าเตี่ยฮะ
คนเดินเขาวัดจะน้อย
เตี่ยเอื้อนเฒ่ามาแต่น้อย
เขาวัดจะเกิด
แต่ว่าพ่อท่านเฒ่าเนาะ
เขาวัดจะ
<laughs> ได้ยินข่าวว่าเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านแม่นบ่เหรอ
งาน
โอ้เพิ่งเกษียณ
เขียนว่าเขียนกุมภาว่าหันหรอ
อืมแบบ เกษียณออกมาแล้วก็
มีเรียกแค่ไหน ลองเบิ่งเขาว่า ลองตามเขาว่าเบิ่งว่าถ้ามันดีคือเขาว่า
<laughs> เอา นี่ล่ะพี่น้อง เศรษฐกิจใหม่นะครับของตำอ่าอำเภอ นาโพนะครับ เพิ่นได้ นำนกกระจอกเทศนะครับมาเลี้ยงนะครับเพิ่งจะ เฮ็ดไหมบ่ครับพ่อเนี่ย
แม่นแม่น
เฮาเฮาเฮ็ดแต่โดนไปเหรอเฮาสั่งเอาซื้อมาแต่โดนไปนก
ประมาณสี่เดือนนี่ละ
สี่เดือนอืม สี่เดือน เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มีนกอยู่จักตัวเหรอ
นะ ลงไว้แปดตัว
แปดตัวอยู่ซุ่ม
สามตัวสามตัว
โอ้อยู่นี่มีห้าตัวเนาะ เป็นเป็นสามรุ่นติอยู่เนี่ย
สามรุ่น
ครับนี่นี่กูใหญ่ โอ้ราคาคือสิ
ก็ราคากัน
สูงเร็วอยู่เด้เนาะ
สูงอยู่หรอกบอกราคาบ่ได้หรอกประทับพันหัวล้อ
<laughs> บ่เป็นหยังดอกเท่าใดก็บอกได้เท่าใดก็บอกได้เพราะว่า แนวเฮามักอืมแนวเฮาความตั้งใจของเฮา ผมว่าดีเด้ ดีดีที่สุดเลยว่าเออ
เขาว่า ย้อนเขาว่าย้อนเขาว่า
เพราะว่าเขตทั้งเฮากับบ่ทันมี เป็นเป็นผู้แรกแม่นบ่ครับนี่ทั้งอำเภอเฮานี่
อำเภอนาโพธิ์เป็นผู้แรก
เจ้าอำเภอแรกบ่แม่นสิไป คุ้มหลายอำเภออยู่ติ
แถวบ้านไม่ใช่พอแถวนี้ยังบ่ทันมีหรอก
อ๋อบ้านไม้เจ้พดเดี๋ยวอำเภอนาโพบ้านไม้เจ้พดพุทธสงฆ์เนาะ
แม่น
สิบ่ทันมี อืมอืมอืม อันนี้ พอศึกษามาจังไดเนี่ยคือได้มาเลี้ยงนกกระทะนกกันกระจอกเทียด ได้ไปเบิ่งจังไดไปเบิ่งงานจังได
ไปเบิ่งด้วย โบวีฟาร์ม ขอนแก่นน่ะ
เอาโอ้อยู่ขอนแก่นก็มีเตี่ย
แม่นอยู่ภาคเมืองพ้นน่ะ
อืม โอ้อยู่ลอยเมืองพ้นนี่เตี่ย
แม่น
อืมอืมอืม
โบวีฟาร์มเอารถเขามา
ซื้อซื้อมาแต่หันเตี่ย
ซื้อมาแต่หัน
โอ้อันนี้อายุได้จักเดือนแล้ว
อันนี้สิบเอ็ดเดือน
สิบเอ็ดเดือนโอ้เกือบพอปี
อันนี้สิบเอ็ดเดือน
อายุเท่าใดเงี้ยมันค่อยสิ ออกไข่ออกหยังเฮาได้
เขาว่าสองปี
สองปีโอ้อายุโดนเติบโตเนาะเขาว่า
เขาว่าเนี่ย
<laughs> มันก็ต้องคือเขาว่าอยู่ดอกเพราะว่าเขาก็ศึกษามาแล้วเนาะพวกเขาเลี้ยงก่อน อืมอืมอืมเพราะว่าอีกประมาณอีกประมาณปีหนึ่งปีกว่าๆนะครับ เฮาเบิ่งจังไดเนี่ยตัวเถิกตัวเมียตัวผู้ตัวเมีย
อันนี้คน คน
ทั้งฟาร์มกันให้เราให้เฮาเลยทีนี่คู่นี่
ทางฟาร์มเขากัดไม่ให้เขาเลย
อืม อันคู่นั้นสิมีคู่หนึ่งเมียหนึ่งที่ที่
แม่น
อันสองตัวนี้เดียว
สามตัวนี้มีตัวผู้ตัวหนึ่ง
อ๋อสามตัวนี้มีตัวผู้ตัวหนึ่ง อืมมันไม่แนวกินได้เนี่ยไม่มาสวบมือกันยังไง <laughs> โอ้ สามตัวนี้
สิบเอ็ดเดือนอันนี้หกเดือน
อ๋อ หลัก สี่หลักคือห้าหลักน้อยอยู่เนาะราคา หลักพันคือหลักเงินโอ้ไง
หลักหมื่นหลักหมื่น
หลักเงิน
แม่นตัวน้อยๆหลักหมื่น
เนี่ยตัวน้อยเนี่ย
ตัวน้อยๆบ่ได้เอามาแค่อายุสี่เดือน
อืม เอามาแต่สี่เดือน
แม่น
พอพอเลี้ยงได้จักเดือนแล้วเนี่ย
โอ้สี่เดือนเอามาเลี้ยงในเลี้ยงได้สองเดือนแล้ว มาอยู่นี่สองเดือน
เอามาอีกสองเดือน เอาเอาจุดใดมาก่อน
เอาจุดน้อยนี่มาก่อน
จุดน้อยมาก่อนโอ้
จุดนี้ของก็เอามาเมื่อวันเสาร์ที่แล้วนี่
อืมตัวใหญ่น่ะกูใหญ่น่ะ โอ้ยเนี่ยเสียนพุ่นเนาะ <laughs> โอ้ตัวใดก็บ่ย่านดอกกันเฮามักแล้วนะครับอยู่นี่หาตัวอยู่จังใดอีกอ่ะ
ด้านเยอะไปหน่อยอยู่
น้อยกว่านี้ก็มีอีก
มี
โอ้ไปไปเบิ่งกันนะครับเบิ่งคุณหน่อยกันเพิ่นบ่ได้เลี้ยงแต่แค่นกกระจอกนะครับเพิ่นมีฟาร์มงัวนำทางนี้มีฟาร์มงัวมีนกนะครับตัวนี้เป็นสวนนะครับบ้านเพิ่นจะอยู่ในบ้านนะครับบ้านจะอยู่ในบ้านเอาคุณพ่อขอโทษอะไรเรื่องข้าวเสียงอาจจะบ่เข้ากันได้เดี๋ยวผมเอาไม้ให้ปากก็เสียงอยู่เป็นปากก็เสียงว่าเรื่องเรื่องเมื่อกี้นี่ <laughs> เสียงสิบ่เข้าดีเอาครับอืมทั้งพี่รุ่นน้อยก็อีก
อันนี้รุ่นน้อย
รุ่นนี้จักเดือนครับ
เนอะนกน้อยพวกนี้สามเดือน
โอ้ออกจากไข่สามเดือนอืมเบิ่งพี่น้อง
สามเดือนสามเดือนมันสิซ้ำตัวใหญ่นั่นแหละเพราะว่าเอามามันตายเขาเลยเอามาเค็มให้
อ๋อ อ๋อ
ตายสองเที่ย
ทางทางฟาร์มนี่เขาเขาดูแลให้เฮานำแน่
แม่น
อ๋อเขาประกันบ่ตายบ่หยังกันตายเขาก็มาเก็บให้เฮา
อืม มาเค็มให้อยู่แต่ใครเติบอยู่ดอกฟาร์มเขารับผิดชอบอยู่
อืม เนี่ย โอ้ฟาร์มเขารับผิดชอบอยู่
เนี่ย
เขาเขาเขาที่รับผิดชอบอยู่เฮาประมาณจักเดือน
เพื่อนี้ก็บ่ได้ศึกษาถามเขาปานปานนั้นเพราะว่าเขาเอามาแล้วลงลงไว้แล้วคืนหนึ่งสองคืนมันตายจังซี่นะ
เจ้ อ๋อพอท่านโดนมาได้
อืมบ่ทันโดดมาไหนเขาก็เลยเอาไปเค็มให้
เฮามีหยังก็คอยปรึกษาหารือเขา
แม่น
โทรไปสอบถามเขา
เขาไปสอบถามเขา
แม่นอยู่ดอกครับอืมๆซ้ำซ้ำนี่สิราคาเท่าไหร่ซื้อมา
เนี่ยเป็นหมื่น
ตัวละหมื่น
<laughs>
ตัวละหมื่นเกิน
แม่น
โอ้เนาะคันบ่มีใจรักนี่บ่เฮ็ดได้เด้อพี่น้องเอ้ยคันบ่มีใจรักพ่อ
หลับเป็นหมื่นเลย
นะครับ นี่แหละครับพี่น้องเศรษฐกิจตัวใหม่นะครับของอำเภอนาโพนะครับเศรษฐกิจตัวใหม่ของอำเภอนาโพนะครับพี่น้องเป็นฟาร์มแรกนะครับเป็นฟาร์มแรก
กำลังเริ่มกำลังเริ่ม
ที่ อำเภอนาโพของเฮานะครับจะมีแนวใหม่ๆแนวดีๆเข้ามาสู่อำเภอนะครับดีแล้วล่ะพี่น้องดีละอีพ่อที่เห็นสินะครับที่ทั้งสี่เนาะทั้งนี้ก็เป็นงัวถ้าพูดเป็นงัว
ว่าทั้งนี้นั่น นั่นเป็นงัวทางนี้เป็นไก่ทางนี้เป็นนก
เออเป็นไก่ ทั้งลงสีทั้งหยังโอ้จะเห็นอย่างนี้แหละเนาะบัดนี้นกเขาก็มีพี่น้อง โอ้ผมมักแต่นี่ล่ะตัวใหญ่แม่นบ่
กระจอกเทศเด้
ครับดีเด้อเศรษฐกิจของเฮา ถ้าอยู่ได้ไปเปลี่ยนเนาะ เศรษฐกิจของอำเภอเฮานี่ก็จะดีขึ้นเด้ บ่ว่าสิบ่เป็นแต่อ่า บ่บ่ดีแต่พอมันต่อไปบ่ดีต่อ
เขาก็ว่ามันดีก็เลย
กระเพาะความ คนใกล้เคียงเศรษฐกิจและบ้านเมืองเฮาจังซี่ล่ะ เนาะ
เขาว่ามันดีก็เลย
แต่เดี๋ยวนี้ก็สิบ่มีหน่วยงานมาเบิ่งอยู่ติ
แล้วก็มีส่วนมากกัน ซุมเด็กน้อยเนาะน้องก็เฮ็ดไหมเขาบ่ทันได้ฮู้ปานใดหรอก
ครับบัดนี้เราสิฮู้
เออ เด็กน้อยนักเรียนยามมื้อแลงเลิกเรียนมาก็พากันมาเล่นมาเบิ่ง
สิฮู้แปไป อืมมาเบิ่งไปศึกษา
เพราะวันอยู่หน้าโรงเรียนพอดีเด้
ครับอยู่หน้าโรงเรียนพอดี ครับทางนี้จะเป็นโรงเรียนนะพี่น้อง นี่ โรงเรียนเลิก พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็พาลูกหลานเขามาเบิ่ง เชิญครับเชิญ นะครับ ต่อไปหน้า จะเป็นศูนย์เรียนรู้ก็ได้เด้อ นะครับต่อไป เพราะว่าเพิ่งเฮาเฮาก็เพิ่งจะเฮ็ดเนาะ
แม่น
หัวใจเฮ็ดในปีนี้พอง่ายหัวใจเฮ็ดได้สองเดือนสามเดือน
สองสามเดือน
ครับ ตั้งพุ่นกับที่ไปฮอดหนทางพุ่นเดีย
แม่น
โอ้กว้างกว้างดีตัวเนี่ย ง่ายผมเห็นแต่ใน คลิปใน YouTube เพิ่นนั่นแหล้ว มองเป็นที่ท่องเที่ยวได้พุ่นแล้วนักเรียนนักศึกษาเขามาเรียนรู้ พวกเกษตร ใหม่ๆเนี่ย นะครับ จะเรียนรู้เอาอันเขากินยังน่ะเป็นอาหารบ่
ก็เป็นหำเป็นเขาผักบุ้งผักสารพัดผักแล้วว่าเธอมีให้มัน
โอ้ผักนี่เจ้
ครับ
โอ
เป็นผักบุ้งเป็นหยัง
้
เป็นผักเป็นหญ้าละหญ้านี้เปียหญ้าหยังเป็น
อืมเป็นหญ้า แต่ว่าเฮาก็ระวังจังหน่อยเนาะ
งาน
ถ้าผักอยู่ตลาดแม่นบ่ ถ้ามีสารพิษปนมา อืมเฮาก็ระวังจังหน่อย นะครับ คันผักพื้นบ้านเฮาก็สิบ่ปานใดดอกติเห็นเห็นอยู่ ต้นเกษตรผักเกษตรที่ก็กินเด้
เดี๋ยวนี้เขา กิน
เห็นกลางๆซั่นดอก
เด็กน้อยนักเรียนหักมาให้ <laughs> หักมารอมัน
<laughs> นี่หน่อยนักเรียนถามว่า เออ แต่ว่าผมเห็น นั่นล่ะของ ลูกสาวพ่อล่ะซื้อหยังก่อนนะ
โบ
บัวเตี้ย
งาน
อืมเป็นหมู่เป็นเพื่อนตั้งเฟียดลง เอาพอดีตัวนี่สิไปทางบ้านพอดีซะดอก ไปแวะ ขออนุญาตถ่ายตั้มกันหน้าสินะ อืมอืมอืม กับพี่น้อง เป็นตาฮักครับกำลังนั่นแต่ว่าก็ ถือฝนบ่นี่เพราะ ฝนกำลังตกไหมเตี๋ยเศร้าไหมเตี๋ย
ฝนตกสองไหม <laughs> นอนตากฝนจะหรอ
เอ อ บ่ยอมเข้าห่มเตี๋ยฝนตกนี่
บ่เมบ เล่นน้ำฝนคือจังควายเลย
เออ พ่อขนเป็นสีเปียกเนาะ เอานิ้วตีนเป็นมีสองนิ้วของตัวเนี่ย โอ้ยประหยัด
เอาเบิ่งดีๆเด้อเบิ่งข้างๆเด้อบัดหาเขาถามนี้ไป
ประหยัดเล็บแท้นี่แม่นิ้วตีนมีสองนิ้วครับ
เขาสิว่ามีจักนิ้วเจ้าไปเบิ่งสิว่าเด้
พี่น้อง จำ จำจำพวกนี้จำพวกเอ่อยังก็ไดโนเสาร์ตัวเนี่ย คล้ายๆกันเนาะไดโนเสาร์เขาจำลองภาคไปยังสี่ได้ล่ะเนาะสามนิ้วเนี่ย ไดโนเสาร์ นี่ครับอาหารเนาะครับจะเป็นห้ำ นะครับ เป็นเป็นรำล่ำเข่าเฮานี่แหละ นะครับ แล้วก็จะเป็นพวกผักต่างๆนะครับจะเป็นบด นะครับ บางเทียก็มี เด็กน้อยนักเรียนนะครับ มาเบิ่ง ก็ได้ผักเกษตร เมื่อเขากินเขาก็มักอยู่เนาะผักเกษตรก็ได้
มักอยู่
อืม โอ้ดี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 สุดยอดเลยบัดนี้อำเภอเฮา นะครับ มีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่แล้ว เป็นที่น่าเรียนรู้ ต่อไปไปบากหนาว่าธรรมดาเนี่ยพ่อถ้าเฮ็ดได้ไปเปลี่ยนอยู่มันต่อไปเฮาอยู่ดีมีแห้งไป
เขาก็ว่าจังซั่นละ
เฮาเฮ็ดได้ ครับ เป็นเศรษฐกิจตัวหนึ่ง แล้วก็เป็น ศูนย์เรียนรู้ นะครับเป็นศูนย์เรียนรู้ก็ได้ เอาพี่
ต่อไปนี่จะเฮ็ดงามขึ้นกว่าเก่าอีก
งามกว่าเก่าดูแลกว่าเก่าน่ะดูแล ปลูกกกไม้กกไหลน้ำขังน้ำเนี้ย
พร้อมเนาะ
ครับ
มองมันก็ดี
ทางเขาได้สองทางหมดเนาะ มาจากนาโพนะครับก็เป็นทาง หอดโรงพยาบาลนาโพก็เลี้ยวขวานะครับ มาตามเส้นทางบ้านนาแพง ครับจะอยู่ตรงโรงเรียนพอดี นะครับหรือว่ามาจาก นาโพก็เส้นตรงบ้านคู่ นะครับท่านฮอดบ้านคู่ดอก จาก โรงพยาบาลมาประมาณสองกิโลถึงหรือเปล่า
สองกิโล
สองกิโลกว่าเนาะ อืมไปเลี้ยวซ้ายเขาในบ้านบ้านสงแดงเอาพิกัดนี่อยู่บ้านหยังก่อนหรือเปล่า
เนี่ยบ้านสงแดงล่ะ
บ้านสงแดง
แม่น
อำเภอนาโพเนาะ
แม่นตำบล
จังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ ถ้าพี่น้องสนใจนะครับ อยากมาเรียนรู้นะครับอยากจะสอบถาม ตั้งคุณพ่อพ่อเฒ่าเนาะคือเฒ่าเด้ไม่พ่อเฒ่าเด้
แม่น
<laughs> คือเฒ่า
เฒ่ามาแต่น้อยแต่เกิดเลย
เออคือเฒ่ามาแต่น้อยพ่อแม่ตั้งให้พ่อแม่เอื้อน <laughs> เดี๋ยวเบิ่งหน้าตาเราบ่ทันเฒ่าดอกเว้ย เนาะหกสิบหกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ด
ครับหกสิบเอ็ดหน้าตายังสดใสอยู่ นะครับ หน้าตายังสดใส นะครับ เอาเบอร์ห้าพี่น้องสนใจเดี๋ยวพ่อ
ศูนย์แปดเจ็ด
เบอร์โทร ศูนย์แปดเจ็ดเนาะ
สองสี่สอง
สองสี่สอง
แปดหกหนึ่งห้า
แปดแปดหกหนึ่งห้าเนาะโทรมาสอบถามได้ห้าอยากมาเบิงห้าอยากพาลูกพาหลานมาเบิงนะครับ
ครับผม ครับ
เดี๋ยวนี้เปิดเยี่ยมฟรีไหมวะชมฟรีสิ
ชมฟรีชมฟรี
ชมฟรีเลยเนาะโอ้ยโปรโมทโปรโมท <laughs> บ่ท่านได้คิดว่าสิหารายได้หรอกครับให้พี่น้องเบิ่งกันให้พี่น้องศึกษาหารือแม่นบ่
แมน
อ๋อครับอยากให้พี่น้องศึกษาหารืออยากมาเบิ่งอยากเรียนรู้เนาะ ครับ เลี้ยงง่ายๆแม่นบ่บ่ได้ไปบ่ได้ไป
เรื่องง่ายๆครับ
หาหญ้าหายูลำบาก ปานใดแม่นบ่
ก็ บ่ลำบากปานไหนแล้วมันบ่ทันได้ใหญ่ทันได้หลายตัว
<laughs> บ่พวกเขาเขาสิกินบ่หลายคืองัวคือควายดอกแม่นบ่
ก็บ่หลายหรอกกิน
อืม มันเป็น สัตว์กระเพาะบ่ใหญ่ปานใดเนาะ เป็นอย่างนี้ เห็นถ้าเขานั่นเท่าแล้วออก YouTube เขาเป็นศูนย์เรียนรู้เฮ็ดให้คนให้ท่องเที่ยวขึ้นขี่ขึ้นหยัง แต่ว่าการอันตรายกับเด็กน้อยอยู่เด้เนาะ
เออ
บ่อยู่กับจังหน่อยก็บ่เห็นเด้
มัน
หวานแลนออกไปน้ำมันสิบ่บ่เห็น
ปากมัน อืม
มันก็อยู่
เนี่ย เออเออเออ เอาหลายไส้หลายขนาดเนาะ เอาพี่น้องห้าจังไดห้าสนใจเนาะครับอยากจะเรียนรู้ทางพ่อเฒ่าอ่ะ นะบ้านก็อยู่บ้านทุ่งแดงน่ะเดี๋ยวผมก็จะ ติดเบอร์ไว้อีกทีนึงเนาะเพื่อพี่น้องอยากเรียนรู้ อยากจะสอบถาม นะครับ ทาง คุณพ่อ นะครับ ครับครับสำหรับท้ายนี้เนาะคุณพ่อเนาะ
ครับครับครับ
ผมเองก็ขอขอบคุณขอบคุณนะ
ครับผม
นะครับ อ่าผมก็ที่ อีพ่อนะครับ อ่า ให้ความ รู้ความอ่า ที่ที่เพิ่นเรียนมานั่นละ เพิ่นก็พอแพงวิชานะครับถ้าท่านใดอยาก สนใจก็ เชิญนะครับสอบถามได้หรือว่ามาเยี่ยมเยี่ยมได้ก็ยินดีต้อนรับเนาะพ่อเนาะครับยินดีต้อนรับ
ครับผมครับ
ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณอะไรนะครับก็ ครับแค่นี้ก็ขอสวัสดีเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ